นะ3 ต่อ อยู่เงินนะ3 ต่อ 3 ต่อ 4 รองนะ3 ต่อ 4 รอง อยู่เงินนะ3 ต่อ 4 รอง อยู่เงินนะรอง3 รองแล้วนะ3 รองนะ3 รองนะ อยู่เงินนะ5 2 ต่อ 3 รอง5 2 ต่อ 3 รอง5 2 ต่อ 3 รอง ยกสุดท้ายยกสุดท้าย ยกสุดท้ายนะอยู่เงินนะ อยู่เงินนะ3 ต่ออยู่เงินนะ3 ต่อ อยู่เงินนะ5 ต่ออยู่เงินนะ5 ต่อ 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 อยู่เงินนะ6 ต่อ6อยู่เงินนะอยู่เงินนะ6 ต่ออยู่เงินนะ8 ต่อ 10 รอง อยู่เงินนะ8 ต่ออยู่เงินนะ8 ต่ออยู่เงินนะ10 ต่อ 15อยู่เงินนะ15 ต่ออยู่เงินนะ15 ต่อ อยู่เงินนะ20 ต่อเงิน20 ต่อเงิน20 ต่อ น้ำเงินแพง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  น้ำเงินแพงน้ำเงินแพงน้ำเงินแพง เงินไร้ราคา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  น้ำเงินไร้ราคาไร้ราคา ไร้ราคาไร้ราคาไร้ราคา จ่ายตังค์หมดแล้วนะน้ำเงินไร้ราคา เจอกัน ดีเจเลยนะ บอกเขาลอง ไร้ราคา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  ลบพลิก มวยพลิกทุกคู่ จ่ายตังค์หมดแล้วนะจ่ายตังค์หมดแล้ว สอง เพชรมณีจระขา เพชรมณี อะไรอ่ะ เพชรอะไรอ่ะ เพชรมณีนี่ จ่ายตังค์หมดแล้วนะจ่ายตังค์หมดแล้ว เจอทีเจเลยนะครับเจอทีเจเลย ไร้ราคาไร้ราคา เจอทีเจเลยนะจ่ายตังค์หมดแล้วนะเงินไร้ราคา